ก็เพิ่งประทับใจอาจารย์อูวันนี้ครูอูนี่ค่ะนึกในใจว่าอ๋อครูอูเนี่ยสมแล้วที่เป็นเจ้าแม่กศนครูเลยเนี่ยคิดวันนี้เลยว่าอาจารย์อูท่าทางการรำอาจารย์นี่สมแล้วที่เป็นเจ้าแม่กศนนะ
คารวะค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่แรมแต่แรมแต่แรมแรมตำตำตำมาตะลำตำตำแต่แรมแต่แรมแต่แรมแตมแตมแตมมาตะแรมแตมแตม คนสุดท้ายน่ารักมากเลยนะคะน่ารักทุกท่านเลยนะคะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่ครูขออนุญาตนะคะจะเล่าให้ฟังว่า เราสันทนาการนวดฝ่าเท้านะคะทุกคนซาบซึ้งกำลังน้ำตาไหลกันเป็นแถวเลยนะคะเขาก็เลยถามว่าทำไมอาจารย์ถึงเลือกให้ขวัญเป็นคนสุดท้าย นะคะคือเราไม่อยากให้ไปด้วยความเศร้า <coughs> นะคะก็เลยเลือกขวัญเป็นสุดท้ายปรากฏว่าจริงๆได้ผลนะคะจากที่น้ำตาไหลกันอยู่พอขวัญขึ้นคุยแค่นั้นแหละ เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง ไม่มีใครน้ำตาไหลอีกเลย คือเขาอาจจะไม่ปกติ
ไม่ใช่ อาจารย์ใช้คำพูดคำนั้นไม่ได้
เดี๋ยว ไม่ใช่นะฟังให้จบก่อนสิคะ
อาจารย์ใช้คำพูดคำนั้นไม่ได้
ไม่ใช่ฟังให้จบก่อนสิคะเขาบอกว่าตัวเขาไม่ปกติเพราะว่าความจำอะไรไม่ดีนะคะมักจะพูดว่าตัวเองความจำไม่ดีแต่เวลาให้ทำเนี่ยก็ทำได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงให้เคี่ยวมาเรียนนะคะให้เคี่ยวมาเรียนนวดตัวเพื่อที่ว่าอย่างน้อยได้มีวิชาชีพติดตัวเข้าไปนะคะ โดยอาชีพแล้วเนี่ยอย่างที่เขาบอกคือรับจ้างแต่ทุกวันนี้นะคนที่เขาจะมาจ้างเราใช่ไหมคะมันก็น้อยมากนะคะอาจารย์ถึงประกาศตั้งแต่แรกว่าถ้าใครมีขวดมีอะไรก็เก็บมาให้ขวัญเถอะนะวันนี้อาจารย์ก็เก็บรวบรวมมาให้ถุงหนึ่งนะคืออย่างน้อยก็ช่วยจุนเจือกันไปเนาะ เนี่ยเรามาอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วนะคะคนสุดท้าย หมด
มีครูอุค่ะครูอุ ครูอุค่ะ